สวัสดีจ้า อัปเดตในเรื่องของการเลี้ยงจิ้งโก่งนะคะโก่งบ่อนี้ดูเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆดูใครที่อยากจะเลี้ยงจิ้งโก่งเห็นภาพนี้แล้วให้ตัดสินใจ เป็นภาพประกอบการตัดสินใจบอกงี้ดีกว่านะเป็นภาพประกอบการตัดสินใจเพราะว่าจิ้งโก่งเขาดื้อมากเลย ยิ่งเขาแข็งแรงนะคะเขาก็จะยิ่งแบบอย่างนี้เลย ไม่ใช่ว่าบ่อร้อนอะไรนะแต่เขาชอบกระโดดแล้วก็ปีนป่ายเกาะตามผนัง เป็นสัตว์ที่ชอบปีนป่ายนั่นเองเขาก็จะขึ้นมาเกาะตามผ้าเนี่ยค่ะ แล้วก็ด้วยความหนาแน่นของตัวเขาเองในบ่อนี้ แผงไข่ที่เราใส่ให้อ่ะไม่เพียงพอ เขาก็จะกระโดดขวักไขว่กันเพื่อที่จะหาที่อยู่ โดยประมาณนี้ จริงๆบ่อนี้นี่จะแยกเป็น2บ่อนะอนุบาลไว้บ่อเดียวแล้วจะแยกตอนโต แต่เผอิญแยกไม่ทันก็เลยรวมไว้ในบ่อเดียว นี่เลยค่ะ มันก็เลยดูจะวุ่นวายไป บ่อนี้จะเป็นบ่อพ่อแม่พันธุ์นะสำหรับท่านไหนที่บอกว่าอยากดูวิธีจับจิ้งโก่งยังไม่ได้จับให้ดูนะคะ เชื่อว่าหลายๆฟาร์มที่เลี้ยงจิ้งโก่งน่าจะลงคลิปในเรื่องของการจับจิ้งโก่งไว้บ้างละนะแต่ว่าที่ฟาร์มน้านิดเดี๋ยวขอขยายอีกก่อนขยายเพิ่มจำนวนการเลี้ยงขึ้นอีกนะคะเริ่มติดใจแล้วก็รู้สึกว่าเขาเลี้ยงง่ายอาหารก็กินน้อยระยะเวลาตอนแรกเหมือนจะนานแต่พอเลี้ยงจริงไม่นานแป๊บเดียวเขาก็โตอะค่ะ ส่วนในเรื่องของอาหารเนี่ยประทับใจเนื่องจากเขากินน้อยกินไม่เยอะเหมือนจิ้งหรีดส่วนราคาขายนี่ราคาดีกว่าเพื่อนแล้วก็กินอร่อยกว่าเพื่อนนะคะเป็นแมลงที่ ถือว่าถ้าเกิดตัดปัญหาแก้ปัญหาในเรื่องของขาหลุดร่วงไปได้เนี่ยเป็นแมลงที่น่าเลี้ยงที่สุดเลย ให้เห็นภาพโดยรวม ถึงจะวุ่นวายแบบนี้แต่เราก็จัดการได้นะคะ เห็นแบบนี้ก็ชื่นใจเนื่องจากว่า ถ้าเขาร่าเริงแบบนี้แสดงว่าเขาสุขภาพดีไม่ได้ป่วย